สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ 29 ตุลาคม 2564 นะคะ ในส่วนของภาพรวมตลาดนะคะ วันนี้เรายังเป็นอีกวันหนึ่งที่เรามองว่า SET Index ของเราจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบนะคะ เป็น sideway ในกรอบที่ค่อนข้างแคบ เช่นเดียวกับเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้เรา เห็น SET Index ของเราเนี่ยวิ่งขึ้นลงบวกลบกันไม่เกิน 10 จุดนะคะ สุดท้ายปิดในแดนลบประมาณสัก 3 จุดกว่าๆนะคะ วันนี้อาจจะเป็นอีกวันหนึ่งที่อยู่ในทำนองเดียวกัน เพราะว่ายังไม่ได้เห็นว่ามีปัจจัยอะไรใหม่ๆเข้ามาอย่างมีนัยยะนะคะสำหรับตลาด แล้วก็ปัจจัยเดิมๆเนี่ยส่วนใหญ่ตลาดรับรู้กันไปในระดับหนึ่งแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในทางบวกหรือทางลบนะคะ ก็วันนี้เราก็มองแกว่งตัว sideway ในกรอบแคบคือ 1620 1630 นะคะ ปัจจัยภายในของเราเองเนี่ยวันนี้ทุกคนคงไปโฟกัสที่ตัวการประชุมใหญ่ของศบคนะคะ ก็ คาดหวังในเรื่องของการปรับลดความเข้มข้นของตัวมาตรการคุมเข้มนะคะ เพื่อรองรับการเปิดประเทศในวันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะ ก็คือต้นสัปดาห์หน้านะคะ น่าจะมีเรื่องของการปรับลดพื้นที่จังหวัดสีแดงเข้มนะคะ จาก 23 จังหวัดเหลือ 7 จังหวัดนะคะ ใน factor นี้เนี่ยเรามองว่าเป็น neutral ต่อตลาดนะคะ ค่อนข้างเป็นกลาง เพราะว่าส่วนใหญ่นักลงทุนเนี่ยรับทราบเรื่องข้อมูลของการที่จะเปิดประเทศ ไปกันค่อนข้างมากแล้วนะคะ ในวันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะ คงเหลือเพียงเรื่องของการคลายกิจการกิจกรรมต่างๆ ที่ให้มีความคุมเข้มที่น้อยลงนะคะ ก็เริ่มที่จะขยับตัวกันได้เป็นปกติมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้น factor นี้เนี่ยเราก็มองว่าอาจจะเป็น neutral ต่อตลาด หรือว่าอาจจะเป็นบวกก็บวกเล็กน้อยจากเรื่องของมาตรการในการคลายการคุมเข้มนะคะ ส่วน factor ที่เป็นปัจจัยภายนอกนะคะ ก็มีหลายประเด็นเข้ามาแต่ยังไม่ได้มีอะไรที่มีนัยยะมาก หรือว่ามีเซอร์ไพรส์ตลาดออกมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลการประชุม ECB นะคะที่ผ่านมานะคะ ก็มติก็เป็นการคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ตามเดิมนะคะ ก็มี 0 ถึง -0.5% นะคะ ก็ refinance อยู่ที่ 0 แล้วก็เงินฝากธนาคารพาณิชย์ที่ฝากกับ ECB ก็อยู่ที่ -0.5% ตามเดิมนะคะ ในแง่ของโครงการ PEPP ก็จะสิ้นสุดที่มีนา 65 นะคะ ก็เป็น schedule เดิมอยู่ แล้วก็ในเรื่องของ แนวโน้มเรื่องการขยับตัวอัตราดอกเบี้ยในทางขาขึ้นตรงนี้เนี่ยก็ยังคงยืนยันอยู่ว่าสถานการณ์เศรษฐกิจตอนนี้ก็ยังไม่ได้เข้าเงื่อนไขที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างยังคงตัวอยู่ที่ระดับเดิมหมดนะคะ ในส่วนของสหรัฐอเมริกาเองเมื่อวานประกาศตัวเลข GDP ไตรมาสที่ 3 ออกมานะคะ ออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์นะคะ อยู่ที่ 2% Q on Q นะคะ ซึ่งตลาดคาดการณ์ว่า 3Q สหรัฐน่าจะเห็นตัวเลขสัก 2.7% นะคะ Q on Q แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าไม่ได้เซอร์ไพรส์แรงมาก เนื่องจากว่า ก็สอดคล้องกับตัวการประกาศ GDP ก่อนหน้านี้ของหลาย ๆ ประเทศนะคะ หลาย ๆ เศรษฐกิจทั่วโลกเนี่ยก็พบว่าก็มีการอ่อนตัวลงในไตรมาสที่ 3 นะคะ ด้วยสถานการณ์ของโควิด -19 รอบโลกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าตลาดรับทราบผลที่เป็นเชิง negative ตรงนี้เนี่ยไปในระดับหนึ่งนะคะ ในส่วนของตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานครั้งแรกของสหรัฐเมื่อวานตัวเลขที่ประกาศออกมาถือว่าต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์นะคะตรงนี้อาจจะเป็นปัจจัยที่เป็นบวกเล็กๆเข้ามาแต่ว่าก็ต้องถูกค้านด้วยปัจจัยในเชิงลบๆที่พูดมาในก่อนหน้านี้อย่างเช่นเรื่องตัวเลข GDP นะคะแล้วก็ สุดท้ายเลยก็คือเรื่องของตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐนะคะอายุ10ปีตอนนี้คือแกว่งตัวค่อนข้างไร้ทิศทางนะคะก็ค่อนข้างขึ้นขึ้นลงลงเกาะอยู่แถวๆบริเวณ 1.57% นะคะเพราะฉะนั้นโดยรวมคิดว่าตลาดอาจจะยังขาด factor ที่มีความโดดเด่นเพียงพอในการกำหนดทิศทางที่ชัดเจนว่าจะขึ้นหรือจะลงต่อจากนี้นะคะเพราะฉะนั้นจะทรงตัวอยู่ในกรอบไปก่อนนะคะในช่วงนี้เนี่ยประเด็นที่จะมีอิทธิพลต่อตลาดเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของผลประกอบการเป็นหลักนะคะก็คือเป็น earning play เป็นหลักนะคะในช่วงนี้ตามผลประกอบการที่จะประกาศออกมาแล้วก็รอสัปดาห์หน้านะคะก็จะเป็น factor เกี่ยวกับการประชุม FOMC ของทางเฟดนะคะซึ่งตรงนั้นก็อาจจะเป็นแล้วก็รวมไปถึง OPEC Plus ด้วยนะคะก็จะเป็น factor ของปัจจัยภายนอกที่รอเฝ้าติดตามกันในสัปดาห์หน้าเพราะฉะนั้นวันนี้ช่วงสั้นๆเนี่ยเราคิดว่าแกว่งแคบไม่น่าไปไหนไกลนะคะ Pick of the day ของเราเนี่ย เราเลือกหุ้น2ตัวที่มีความน่าสนใจนะคะตัวหนึ่งเป็นตัวรองรับในแง่ของการเปิดเมืองน่าจะได้ประโยชน์นะคะที่ดีขึ้นนะคะก็คือ AWC นะคะอีกตัวนึงเนี่ยเป็นเรื่องของ earning play นะคะก็เป็นรอบของการประกาศงบนะคะอีกสัก 1-2 สัปดาห์น่าจะประกาศออกมาก็คือตัว EPG นะคะ มาดูรายละเอียดตัวแรกกันก่อนนะคะตัว AWC ที่เราเลือกขึ้นมาเป็น Pick of the day นะคะวันนี้เพราะว่าเรามองตัวธุรกิจของ AWC เนี่ยน่าจะได้ประโยชน์จากเรื่องของ การเปิดประเทศในครั้งนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโรงแรมเองเนี่ยก็พบว่ายอดจองห้องพักของโรงแรมบางแห่งสำหรับเดือนธันวาคมนะคะก็เพิ่มขึ้นถึง2เท่านะคะส่วน เรื่องของธุรกิจการจัดเลี้ยงประชุมสัมมนาต่างๆเนี่ยมีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นการสะท้อนภาพความเป็นบวกค่อนข้างชัดเจนในไตรมาสที่4นะคะเรื่องของตัวธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับห้างนะคะหรือว่า ตัวออฟฟิศนะคะก็ถือว่าดีขึ้นนะคะเพราะว่า traffic ของ การเดินห้างพวกนี้เนี่ยดีขึ้นเพราะฉะนั้นตัวเดินห้างหรือว่าศูนย์การค้าพวกนี้เนี่ยจะมีกิจการกิจกรรมต่างๆเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นตัว retail และออฟฟิศของตัวบริษัทเนี่ยธุรกิจนี้ก็จะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นตามลำดับเหมือนกันนะคะ AWC เมื่อวานนี้ปิดที่ 4.48 บาทนะคะ Trading Range ที่เราแนะนำนะคะ 4.34 ถึง 5 บาทนะคะ ตัวที่2ก็คือ EPG นะคะต้องบอกว่าราคาหุ้นตัวนี้เนี่ยค่อนข้างซบเซามาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ทรงตัวถ้ามองในเดือนตุลาคมเนี่ยค่อนข้างทรงตัวอยู่แถวเหนือเส้น200วันนิดหน่อยนะคะก็กินเวลามาประมาณเกือบเดือนนะคะเมื่อวานนี้ก็เริ่มดีดตัวขึ้น ได้ค่อนข้างดีนะคะถ้ามองในแง่ของ earning ตัวนี้ยังคงเป็น story ที่น่าสนใจสำหรับตัว EPG สำหรับงบรอบนี้จะประกาศเป็นงบไตรมาส 2 ปี 65 ของเขานะคะเนื่องจากการปิดงบที่ค่อนข้างแตกต่างกันนะคะเรายังมองเห็นภาพคาดการณ์ว่าน่าจะเติบโตได้ค่อนข้างโดดเด่น year on year นะคะด้วยตัวโครงสร้างของธุรกิจของตัวบริษัทเองเนี่ยค่อนข้าง diversify ไปในหลายธุรกิจไม่เพียงแต่เท่านั้นนะคะยัง diversify ไปในหลายประเทศด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยแรงกระแทกจากผลลบ ผลบวกต่างๆที่เกิดขึ้นรอบโลกนะตอนนี้เนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะมีการ balance ได้ค่อนข้างที่จะดีอย่างเช่นตัวธุรกิจของเขาที่ ทำยอดขายหรือว่ากำไรได้ค่อนข้างดีอย่างตัว Aeroflex Aeroclass เนี่ยยังคงไปได้ดีนะคะแล้วก็ถึงแม้ว่าตัวธุรกิจ EPP เนี่ยอาจจะมีความเป็น negative ในเรื่องของ gross profit margin บ้างนะคะแต่ว่าก็ถูกชดเชยไปด้วยธุรกิจอื่นๆนะคะเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วยังมองว่าการเติบโตน่าจะเด่นได้ในเชิงของ year on year แล้วมองไปในส่วนของไตรมาสถัดไปของ EPG นะคะก็จะถือว่าเป็น second half ของปี 65 ของงบของ EPG เนี่ยก็ยังมองว่าน่าจะดีต่อเนื่อง ไปได้นะคะในความกังวลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของราคาน้ำมันที่อาจจะส่งผลกระทบต่อต้นทุนเนี่ยเรามองว่าค่อนข้างจะจำกัดสำหรับตัว EPG เพราะว่าได้ทราบมาว่าตัวบริษัทเนี่ยได้มีการล็อกราคาวัตถุดิบบางอย่างล่วงหน้าไปไว้เรียบร้อยแล้วนะคะในรายละเอียดเนี่ย น่าจะมีต่อเดี๋ยวเราจะมีนักวิเคราะห์พูดในเรื่องของ EPG นะคะเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดตัวเลขที่ชัดๆอีกทีหนึ่งนะคะตามหลังแต่ว่าโดยรวมแล้วเราถือว่าเป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่เริ่มน่าสนใจหลังจากราคาเนี่ยเริ่มทรงๆตัวมาค่อนข้างนานเกือบเดือนนะคะเริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะก็ราคาปิดเมื่อวานนี้ 11.20 บาทนะคะ Trading Range ที่เราแนะนำ 10.60 บาทถึง 12.50 บาทนะคะ ส่วน Technical Pick แนะนำเก็งกำไรทางด้านเทคนิคของเรา3ตัววันนี้เราแนะนำ B-Glim นะคะ CRC แล้วก็ตัว KTB ค่ะ
ค่ะก็ ตัว แรกนะคะ preview นะคะในงบของตัว M นะคะตัว M เนี่ยต้องบอกว่าแนวโน้มไตรมาส 3เนี่ยคาดว่าจะขาดทุนต่อนะคะจากไตรมาส 2เนี่ยประเด็นของการขาดทุนเนี่ยแล้วก็น่าจะเป็นไตรมาสที่ขาดทุนสูงสุดของปีนะคะเนื่องจากว่ามีการปิดร้านอาหารไปนะคะตั้งแต่ 12 กรกฎาคมถึง 31 สิงหานะคะก็ทำให้ตัว Same Store นะคะในตัวร้านสุกี้เองเนี่ยลบไป 48% เยอะๆลบไป 40 นะคะขณะที่แหลมเจริญเนี่ยลบไป 59 นะคะเพราะว่าต้องยอมรับว่าแหลมเจริญเนี่ยหลักๆก็ยังพึ่งพากับนักท่องเที่ยวเป็นหลักนะคะแล้วก็ในไตรมาสนี้เนี่ยก็มีปิดไป 9 แห่งนะคะยอดขายเนี่ยคาดลดลงไป 49% year on year แล้วก็ 23% quarter on quarter นะคะอยู่ที่ 1,941 ล้านบาทนะคะ สัดส่วนการขาย delivery ที่เพิ่มเป็น มากกว่า 34% นะคะแล้วก็จาก 20% ในไตรมาสก่อนเนี่ยก็ทำให้ margin หดตัวลงนะคะเหลือสักประมาณ 60 นะคะจาก 63.2 ใน 2Q64 นะคะ แต่ค่าจะได้ส่วนช่วยนะคะก็คือในเรื่องของค่าใช้จ่ายลดลงนะคะหลักๆก็ในเรื่องของค่าเช่า ที่ได้รับลดลงนะคะคือหายไปประมาณสัก 40% นะคะส่วนลดค่าเช่านะคะแต่ต้องบอกว่าตัวเลขตัวนี้เนี่ยยังน้อยกว่ารอบที่การปิดเมืองรอบแรกนะคะใน 2Q ที่ได้ประมาณสัก 50% นะคะ และอีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องของจำนวนพนักงานที่ลดลงนะคะส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วมเนี่ยคาดยังขาดทุนใกล้เคียงกับไตรมาส 2 ที่ผ่านมานะคะแถวๆ 8-9 ล้านนะคะ quarter นี้เนี่ยคาดว่าจะขาดทุนอยู่ที่265ล้านนะคะลบ 157% year on year แล้วก็ลบ 167% Q on Q นะคะ จากการสอบถามเบื้องต้นเนี่ยก็หลังกลับมาเปิดให้ทานที่ร้านได้เนี่ยยอดขายเดือนตุลาเนี่ยก็กลับมาเพิ่มขึ้นประมาณสัก 10-15% นะคะก็ ต้องบอกว่า Delivery ก็จะลดลงนะก็จะช่วยในเรื่องของ Margin ที่ดีขึ้นนะคะแต่ในทางกลับกันเนี่ยในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆก็จะกลับสู่ภาวะปกติเช่นกันนะคะทั้งในเรื่องของค่าเช่าแล้วก็จำนวนพนักงานที่เพิ่มขึ้นนะคะ quarter 4มีแผนเปิดสาขา18แห่งนะคะก็เปิดตามห้างใหม่ๆที่จะมีเข้ามาในช่วงที่เหลือของปีนะคะต้องบอกว่าแนวโน้มกลับมาฟื้นตัวได้เร็วนะคะก็ทำให้ทางฝ่ายยังคงคำแนะนำทยอยซื้อนะคะปรับราคาพื้นฐานเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะเป็น58บาทนะคะ เมื่อเย็นนี้นะคะก็มีประกาศงบนะคะปตท.สผ.นะคะกำไรที่ออกมาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นไปตามคาดนะคะออกมา 9,545 ล้านนะคะเพิ่มขึ้น 34% quarter on quarter นะคะแม้ว่าในเรื่องของปริมาณการขายเนี่ยจะลดลงไป 6% QQ นะคะ อยู่ที่ 418 KBOED นะคะเนื่องจากว่ามีการหยุดซ่อมนะคะในส่วนของทางปตท.เองนะคะแล้วก็ในส่วนของ แหล่หลุมที่ของสผ.เองก็มีการปิดซ่อมบำรุงไปเช่นกันนะคะทำให้ปริมาณการขายเนี่ยลดลงนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ได้ผลบวกในเรื่องของราคาขายเฉลี่ยที่เพิ่มขึ้นนะคะ เป็น 44.25 เหรียญ per BOE นะคะต้องบอกว่าก็ได้ผลดีจากในเรื่องของราคาน้ำมันที่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะแต่ในทางกลับกันเนี่ยจะเห็นในไตรมาสนี้เนี่ยมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการสำรวจปิโตรเลียมนะคะเนื่องจากมีการตัดจำหน่ายหลุมออกไปตัวเลขตัวนี้ก็คือประมาณสัก45ล้านเหรียญนะคะแล้วก็รวมถึงค่าใช้จ่ายดำเนินงานในโครงการมาเลเซียที่เพิ่มขึ้นนะคะตามปริมาณการขายที่เพิ่มขึ้นนะคะ ต้องบอกว่าสัดส่วนการขายในแหล่งใหม่ๆที่เพิ่มขึ้นเองเนี่ยก็ทำให้ตัวอัตราภาษีจ่ายเนี่ยจึงอยู่ในระดับค่อนข้างสูงกว่า ในอดีตที่ผ่านมานะคะไตรมาสนี้มีกำไรมีรายการพิเศษนะคะติดลบอยู่ 1,441 ล้านนะคะประกอบไปด้วยขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนนะคะแล้วก็มีขาดทุนจากเครื่องมือทางการเงินเข้ามานะคะ แนวโน้มไตรมาส 4เนี่ยต้องบอกว่าทางฝ่ายก็ยังมีมุมมองบวกต่อ quarter 4นะคะว่ายังดีนะคะหลักๆก็มาจากในเรื่องของปริมาณการขายทั้งปีที่ให้ ไว้เนี่ยก็น่าจะทำให้ไตรมาส 4เนี่ยตัว volume ขายเนี่ยน่าจะดีกว่าใน quarter 3นะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือในเรื่องของแนวโน้มราคาน้ำมันที่คาดว่ายังอยู่ในระดับสูงนะคะจากในช่วงของหน้าหนาวด้วยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ต้องบอกว่าปัจจัยที่ยังกดดันต่อราคาหุ้นเนี่ยก็คือในเรื่องของมาตรการที่ทางจีนเนี่ยอาจจะมีมาตรการใหม่ๆออกมาเพื่อรับมือกับราคาพลังงานที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะคะก็จะทำให้หุ้นที่เกี่ยวข้องกับโภคภัณฑ์เนี่ยได้รับผลกระทบไปนะคะทางฝ่ายยังคงคำแนะนำซื้อนะคะราคาพื้นฐาน136บาทค่ะ
ค่ะมาต่อกันที่ในส่วนของ earning preview ของ EPG นะคะก็ทางฝ่ายประเมินในส่วนของกำไรสุทธิไตรมาส 2 Q65 นะคะสิ้นสุดกันยา 64 นะคะจะโตโดดเด่นนะคะ 29% year on year นะคะมันแตะอยู่ที่ระดับ 398 ล้านบาทนะคะแต่หากแต่ลดลง 11.3% Q on Q นะคะโดยในส่วนของกำไรสุทธิที่เติบโตเด่นที่บอกไปนะคะก็จะมาจากการฟื้นตัวของธุรกิจ Aeroflex แล้วก็ Aeroclass นะคะซึ่งจริงๆก็ต้องบอกว่าสัดส่วนของรายได้ทั้ง2ธุรกิจเนี่ยส่วนใหญ่จะมาจากต่างประเทศนะคะก็จะได้อานิสงส์จากสถานการณ์โควิดนะคะที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวความสามารถทำกำไรเองก็ยังสามารถที่จะทำได้ดีนะคะทรงตัวได้ในระดับสูงนะคะขณะที่ธุรกิจ EPP นะคะต้องบอกว่าสัดส่วน 90% เนี่ยยังเป็นยอดขายในประเทศเพราะฉะนั้น ในแง่ของภาคธุรกิจเองก็จะถูกกดดันจากการแพร่ระบาดที่เกิดขึ้นในช่วงของกรกฎาคมสิงหาและก็กันยาที่ค่อยๆดีขึ้นนะคะอย่างไรก็ดีค่ะถึงแม้ในส่วนของภาพยอดขายเราอาจจะเห็นการ new high ของยอดขายได้นะคะแต่ส่วนหนึ่งก็จะเป็นผลมาจากการทำโปรโมชั่นนะคะกระตุ้นยอดขายนะคะทำให้ภาพของ gross margin เนี่ยจะหดตัวแรงนะคะแล้วก็กำไรในส่วนของสุทธิที่ลดลง Q on Q ก็จะมาจากทางด้าน gross margin ของ EPP ที่กล่าวไปนะคะก็จะกดดัน gross margin รวมนะคะคาดลดลงมาอยู่ที่ 31.3% นะคะจาก 1Q65 ที่ 32.8% นะคะโดยยอดขายก็โดยรวมนะคะก็ทรงตัว Q on Q ค่ะ หากกำไรสุทธิ 2Q65 นะคะเป็นไปตามคาดนะคะก็จะพบว่าในส่วนของกำไรครึ่งปีแรกของปี 65 ของทางด้าน EPG เนี่ยจะคิดเป็น 61% ของประมาณการทั้งปีนะคะแล้วก็จากการสอบถามข้อมูลนะคะแนวโน้มของครึ่งปีหลังของทางด้าน EPG เนี่ยคาดยังดีต่อนะคะจากต่างประเทศเองนะคะตามเศรษฐกิจโลกที่ยังฟื้นตัวต่อนะคะแล้วก็ในประเทศเองนะคะหลังมีการคลายล็อกดาวน์นะคะขณะที่ความกังวลเรื่องของราคาน้ำมันดิบนะคะที่ปรับตัวสูงขึ้นอาจจะส่งผลต่อความสามารถทำกำไรนะคะเนื่องจากมันจะมีบางผลิตภัณฑ์นะคะที่ related กับในส่วนของตัวราคาน้ำมันนะคะเบื้องต้นก็มีการสอบถามไปนะคะแล้วก็ได้ทราบมาในเรื่องของการล็อกราคาวัตถุดิบบางอย่างล่วงหน้าไว้นะคะทำให้ผลกระทบข้างต้นเนี่ยอาจจะจำกัดนะคะตรงนี้ทางฝ่ายยังคงคำแนะนำซื้อราคาพื้นฐานปี 65 อยู่ที่ 14 บาท 40 สตางค์ค่ะ
ต่อไปก็เป็นตัว EKH นะครับ ก็เป็นในเรื่องของการเข้าลงทุนนะครับใน คลินิกความงามนะครับ โดยจะเข้าถือหุ้นเนี่ย 10% ในตัวคลินิกนะครับ คลินิกเวชกรรมนะครับ ซึ่งประกอบธุรกิจให้บริการด้าน ผิวพรรณนะครับศัลยกรรมและความงามนะครับ ปัจจุบันเนี่ยบริษัทนี้เนี่ยมีทั้งหมด 29 สาขานะครับ โดยเงินเข้าลงทุนทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่165 ล้านบาทนะฮะหรือคิดเป็นประมาณ เข้าถือหุ้นเนี่ยประมาณ 10% นะครับ แหล่งเงินทุนเนี่ยก็จะมาจาก cash flow ภายในบริษัทนะครับ วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อสร้างมูลค่าให้กับบริษัทในระยะยาวนะครับ ทางฝ่ายมองบวกนะฮะต่อการเข้าลงทุนในบริษัทดังกล่าวนะฮะเนื่องจากเป็นธุรกิจที่มีอัตราขยายตัวสูงต่อเนื่องทุกปีนะฮะก็ยกเว้นเฉพาะในปีที่เกิดโควิดนะฮะที่ยังได้รับผลกระทบนะฮะเนื่องจากไม่สามารถเปิดให้บริการได้บวกกับกลุ่มของลูกค้า เป็นลูกค้า High End นะฮะที่มีกำลังซื้อสูงนะฮะอีกทั้ง EKH เองคาดว่าจะรับรู้ส่วนแบ่งกำไรเข้ามาต้นปี 65 ซึ่งน่าจะเป็นช่วงที่ธุรกิจดังกล่าวเนี่ยมีอัตราการฟื้นตัวตามสถานการณ์ของโควิด -19 ในประเทศที่ดีขึ้นนะครับรวมถึง Synergy ที่จะมีร่วมกันในอนาคตด้วยนะครับประมาณการกำไรในปี 65 นะครับเราได้ปรับขึ้นเป็น242 ล้านบาทนะครับ ลดลง 16% year on year นะครับราคาพื้นฐานเนี่ยเรามองของตัว EKH อยู่ที่ 9 บาทนะครับก็ยังแนะนำซื้อนะครับตัวถัดไปก็เป็นในเรื่องของคาดการณ์ผลประกอบการนะครับของตัว BEC นะครับก็คาดว่าในไตรมาส 3 นะครับกำไรจะเติบโต 146% เทียบ year on year มาอยู่ที่ 148 ล้านบาทนะครับถ้ามาดูในแง่ของตัวรายได้เนี่ยจะพบว่ารายได้ลดลงไปเกือบ 17% year on year นะครับ ก็ทั้งจากรายได้โฆษณาแล้วก็รายได้ขายลิขสิทธิ์นะครับลดลงอันนี้ก็เป็นผลมาจากตัวโควิด -19 ส่งผลให้ตัว อัตราการขายหรือ U rate เนี่ยใกล้เคียง ปีก่อนนะฮะแต่ราคาขาย ปรับตัวลดลงนะครับแต่การบริหารต้นทุนแล้วก็การปรับโครงสร้างบริษัทรวมถึงการขาย BEC Tero ออกไปเนี่ยทำให้ต้นทุนแล้วก็ SG&A คาดว่าจะปรับตัวลง 8% แล้วก็ 35% นะครับแต่ถ้าหากเทียบ Q on Q นะครับก็จะเห็นกำไรเนี่ยปรับตัวลดลงเกือบ 20% อันนี้ก็เป็นผลจากตัวรายได้ที่ปรับตัวลดลงไป 17% นะฮะ Q on Q ก็เป็นผลจากตัวโควิดที่ระบาดหนักขึ้นนะฮะเมื่อเทียบกับไตรมาส 2 นะครับโดยตัว utilization rate ของการขายโฆษณาเนี่ยปรับตัวลดลงจาก 70% เหลือ 60% ในขณะที่ ad rate เนี่ยเท่ากับไตรมาส 2 นะครับสำหรับในไตรมาส 4 นะฮะคาดว่าจะฟื้นตัว Q on Q แต่ไม่น่าจะดีเท่ากับปีที่แล้วนะครับโดยในเดือนตุลาเนี่ยเม็ดเงินโฆษณาเริ่มเห็นการกลับมาแล้วนะครับแต่ยังฟื้นตัวช้านะครับหลังคลายล็อกดาวน์นะฮะน่าจะดีขึ้นในเดือน11 เดือน 12 นะฮะอีกทั้งการปรับขึ้นค่าโฆษณาเนี่ยไม่น่าจะทำได้นะครับเพราะว่าสถานการณ์ณปัจจุบันไม่เอื้ออำนวยให้ทำนะครับส่วนการ simulcast ละครไปที่จีนนะครับ ในไตรมาส 4 เนี่ยจะไม่มีนะฮะจากเดิมที่จะมี 1-2 เรื่องแล้วก็เทียบกับปีก่อนที่มี 2 เรื่องก็จะทำให้ตัวรายได้จากลิขสิทธิ์เนี่ยปรับตัวลงนะครับรวมไปถึงตัวรายได้ดิจิทัลด้วยนะฮะเนื่องจากมีการ rerun ละครค่ำเนี่ย1เรื่องใน1สัปดาห์นะครับ ก็ยังคงคาดการณ์กำไรในปี 64 นะฮะที่ 682 ล้านนะครับก็มองว่าก็ยังมีโอกาสที่บริษัทจะทำได้นะฮะจากในไตรมาส 4 ที่จะกลับมาฟื้นตัวเทียบ Q on Q นะฮะส่วนปี 65 คาดกำไรอยู่ที่ 875 ล้านนะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดที่น่าจะดีขึ้นนะฮะเศรษฐกิจในประเทศนะฮะที่น่าจะฟื้นตัวนะครับจากปีนี้ที่มองกันไว้แค่จะโต 1% นะเป็น 4% ในปีหน้านะครับก็จะทำให้เม็ดเงินโฆษณาเนี่ยกลับมาดีขึ้นนะครับก็ยังคงราคาพื้นฐานปีหน้าที่ 15 บาทนะครับยังคงคำแนะนำซื้อนะครับตัวถัดไปก็เป็นตัว VGI นะครับเมื่อวานก็มีคอนคอลนะครับในเรื่องของ คาดการณ์ผลประกอบการในไตรมาส 2นะครับก็คาดว่าจะขาดทุนนะฮะเนื่องจากตัวโควิด -19 เนี่ยทำให้ผู้ใช้บริการรถไฟฟ้าปรับตัวลดลงราวเหลือ 100,000 คนต่อวันนะฮะจากก่อนหน้าที่อยู่ประมาณ 2.5 แสนคนนะครับซึ่งเม็ดเงินโฆษณาบนระบบ BTS เนี่ยจะสัมพันธ์ไปกับตัวเลขของผู้ใช้ผู้โดยสารนะฮะซึ่งคาดว่าตัวรายได้โฆษณาบนระบบ BTS เนี่ยจะหดตัวลงนะฮะแต่รายได้ด้าน ดิจิทัลนะครับจะโตอย่างมีนัยสำคัญนะฮะเนื่องจากการเข้าถือหุ้น Fanslink นะครับแล้วก็จะรวมงบเข้ามา 2 เดือนนะฮะน่าจะรู้ตัวรายได้ของบริษัทนี้เนี่ยเข้ามาสักประมาณ300 ล้านนะฮะแต่ธุรกิจของ Fanlink เนี่ยมี margin ที่ต่ำกว่าธุรกิจสื่อค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยไม่ได้ช่วยชดเชยกำไรจากธุรกิจสื่อที่หดตัวลงนะฮะแล้วก็ยังมีส่วนแบ่งขาดทุนจากบริษัทร่วมอยู่นะครับก็คาดว่าไตรมาส 2เนี่ยน่าจะขาดทุนจากปีที่แล้วที่กำไรที่12 ล้านบาทนะครับ ตัวบริษัทเองก็มีการเปิดตัวนะฮะและ Rabbit Cash นะครับ ซึ่งเป็นผู้ให้บริการสินเชื่อดิจิทัลนะครับตั้งเป้าปีแรกเนี่ยปล่อยกู้ 2-3 พันล้านนะฮะแล้วก็ในปีถัดไปเนี่ยก็ตั้งเป้าที่ 5,000 ล้านนะครับโดยผู้บริหารคาดว่าธุรกิจนี้เนี่ยน่าจะ break even ได้ภายในปีที่ 3 นะครับซึ่งจะเริ่มดำเนินงานเป็นจริงเป็นจังเนี่ยก็คือในไตรมาส 1 ปี 65 นะครับกลุ่มลูกค้าแรกๆเนี่ยก็จะมาจากฐานข้อมูล HR ของตัว Human ที่เขาทำระบบ HR ให้ประมาณ 4,000 บริษัทนะฮะเทียบเป็นพนักงานเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 7-8 แสนรายนะฮะแล้วก็กลุ่มลูกค้าของ Kerry นะครับที่มี member อยู่ประมาณ 1 ล้านรายนะครับสำหรับธุรกิจนี้นะครับอัตรากำไรสุทธิเนี่ยจะอยู่สักประมาณ 5-6% ของเงินที่จะปล่อยกู้นะครับ ไตรมาส 3นะฮะคาดว่าจะฟื้นตัวค่อยเป็นค่อยไปนะฮะหลังจากเม็ดเงินโฆษณาเริ่มกลับมาเข้ามาบ้างนะครับตามจำนวนผู้โดยสารที่เริ่มกลับมาหลังคลายล็อกดาวน์นะครับ เราจะมีการปรับประมาณการปี 65 ลงนะครับตอนนี้ก็ยังขอใช้ราคาพื้นฐานเดิมที่ 6.50 บาทไปก่อนนะครับยังคงคำแนะนำถือสำหรับตัว VGI นะครับก็จบในส่วนของหุ้นรายตัวนะครับ
ค่ะมาต่อกันที่ในส่วนของราคาทองคำนะคะ ถ้ามองในส่วนของราคาทองคำในช่วงนี้เนี่ยก็ยังแกว่งตัวค่อนข้างผันผวนนะคะแต่ว่าก็ยังไม่สามารถขึ้นไปยืนแนวต้านระดับ 1,810 ถึง 1,815 ที่เรามองไว้ได้นะคะ โดยเมื่อคืนเนี่ยมีจังหวะที่เทสระดับ 1,810 แต่ว่าก็มีแรงขายทำกำไรออกมานะคะทำให้ปรับตัวลดลงมาต่ำกว่าระดับ 1,800 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์อีกครั้งหนึ่งนะคะโดยช่วงเช้านี้เนี่ยก็แกว่งขึ้นลงใกล้ๆระดับ 1,800 ในส่วนของการดีดตัวขึ้นมาของตัวราคาทองคำเองเนี่ยตรงนี้ได้รับแรงหนุนจากในส่วนของดอลลาร์สหรัฐเองที่อ่อนค่าลงเทียบกับค่าสกุลเงินสำคัญนะคะดอลลาร์ index เนี่ยลงไปทดสอบระดับประมาณ 93.3 จุดนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นการตอบรับในเรื่องของรายงานตัวเลข GDP ของสหรัฐนะคะไตรมาส 3 ที่ออกมาอ่อนแอกว่าที่ตลาดคาดนะคะโดยขยายตัวประมาณ 2% จากที่ตลาดคาดว่าจะขยายตัว 2.7% นะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในเรื่องของตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานประจำสัปดาห์นะคะออกมาค่อนข้างสดใส แล้วก็ในส่วนของตัวค่าเงินยูโรที่แข็งค่าขึ้นมานะคะตอบรับในเรื่องของผลการประชุม ECB รอบล่าสุดนะคะที่ เห็นการคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายแล้วก็ในเรื่องของวงเงินซื้อพันธบัตรต่อเนื่องไปจนถึงเดือนมีนาปีหน้าเนี่ยตรงนี้ก็อาจจะเป็นแรงกดดันหนึ่งที่เข้ามา ทำให้ในส่วนของดอลลาร์สหรัฐเนี่ยอ่อนค่าแล้วก็กลับมาเป็นบวกกับในส่วนของราคาทองคำมากขึ้นนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยเรามองว่าในเรื่องของตัว US Bond Yield นะคะอายุ 10 ปีเนี่ยมีจังหวะในเรื่องของการชะลอการปรับตัวลงต่อนะคะแล้วก็ดีดกลับขึ้นมาเล็กน้อยนะคะขณะที่ ETF ทองคำรายใหญ่อย่าง SPDR เนี่ยมีการปรับลดการถือครองทองคำลงเมื่อวานนี้ 0.87 ตันนะคะในช่วงที่นักลงทุนเนี่ยก็ยังคงมีความระมัดระวังในการเข้าซื้อขายในส่วนของทองคำก่อนที่จะทราบผลการประชุม FOMC ในสัปดาห์หน้านะคะ ซึ่งก็ ในเรื่องของมุมมองเกี่ยวกับการปรับลด ในส่วนของวงเงิน QE ตรงนี้เนี่ยก็คงต้องรอความชัดเจนในส่วนของการประชุมที่จะเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเองเนี่ยคิดว่ายังน่าจะสร้างความผันผวนให้กับในส่วนของราคาทองคำแต่ว่าก็ยังไม่น่าจะทะลุกรอบเดิมขึ้นไปนะคะ ในส่วนของตัวเลขคืนนี้นะคะเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อ Core PCE ของสหรัฐนะคะคาดการณ์ว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ จากเดือนก่อนนะคะโดยเห็นตัว 3.7% ตรงนี้ก็คงต้องดูว่าถ้าตัวเลขออกมามากกว่าที่คาดการณ์อันนี้อาจจะเข้ามาเป็นแรงหนุนในแง่ของ ตัว Inflation Hedge กับในส่วนของราคาทองคำได้นะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย คาดการณ์ในเรื่องของตัวเลข Chicago PMI นะคะก็มีแนวโน้มที่จะชะลอลงนะคะอันนี้ก็ ตรงนี้ก็คงจะต้องดูว่าในส่วนของราคาทองคำเนี่ยจะมีการตอบรับอย่างไรแต่คิดว่า กรอบเดิมเนี่ยในส่วนระดับแนวต้าน 1,810 ถึง 1,815 เนี่ยยังไม่น่าจะผ่านนะคะส่วนการพักตัวลงมาเนี่ย อันนี้ระดับประมาณ 1,790 780 เนี่ยก็ยังไม่น่าจะลงไปลึกขนาดนั้นนะคะ ขณะที่ในส่วนของการเคลื่อนไหวระหว่างวันเนี่ยเรามองกรอบแถวระดับประมาณสัก 1,790 ถึง 1,805 ก่อนนะคะ ในส่วนของตัวราคาทองคำ spot นะคะ ส่วน GOZ21 เนี่ย ตอนนี้เทรดเป็นพรีเมียมเนี่ยราคา spot อยู่ประมาณ 2 เหรียญนะคะ จึงแนะนำเป็นเพียงการ trading ในกรอบไปก่อนนะคะสำหรับในส่วนของ GOZ21 นะคะ ก็ให้เทรดในกรอบประมาณ 1,792 ถึงประมาณ 1,807 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดทองคำในวันนี้ค่ะ